สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ และอาจารย์ ที่รักนกเขาใหญ่นะครับสายป่าทั่วประเทศทุกท่าน นะครับผมพานชัย หนุ่มนครพนม นะครับผมก็อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับอำเภอขานุนะครับขานุวรลักษณ์สระบุรี นะครับก็มี เอฟ ซี ขอมานะครับหรือว่าอาจารย์หลายๆท่านนะครับขอมาบอกว่า อยากให้ผมเปิดแบ่งนกมงคลวันเข้าพรรษา นะครับนกมงคลวันเข้าพรรษา นะครับถ้าไปทำนกต่อ นะครับจะเป็นนกที่โคตรหมาน นะครับเสียงอะไรก็ได้นะครับ เสียงอะไรก็ได้นะครับ มีคารมหรือไม่มีคารมนะครับก็เอาไปทำนกต่อได้นะครับจะเป็นนกที่โคตรหมาน นะครับตามที่ผมเคยเล่นมานะครับเพราะว่าพ่อผมพาเล่นมานะครับนกมงคลวันเข้าพรรษา นะครับก็ มีอาจารย์โทรมาหลายท่านนะครับรอเปิดแบ่งนกมงคลวันเข้าพรรษา นะครับ <laughs> ผมก็ไม่มีเวลานะครับที่จะมาเปิดแบ่ง นะครับวันนี้ก็เลิกหามยามดีนะครับฝนก็ไม่ตกวันนี้นะครับก็เปิดแบ่ง นะครับไปดู ตัวที่หนึ่งกัน นะครับ อันนี้จะเป็นนก ลิวตันนะครับอันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เเจ้าของนะครับอาจารย์สงกรานต์ นะครับจังหวัดพัทลุงนะครับอำเภอเขาชัยสน นะครับตัวนี้ อาจารย์ให้ผมส่งวันเสาร์ นะครับเนี่ย ผมจะส่งไปให้อาจารย์นะครับอาจารย์ได้ดูนกผมนะครับลิวตัน นะครับตัวนี้ตันตึกเลย นะครับตัวนี้อาจารย์ก็ได้โอนเงินให้ผมแล้วนะครับตัวนี้ผมก็แบ่งไปในราคา สามพัน บาท นะครับตัวนี้ขายไปแล้วนะครับ สามพัน บาท นะครับลิวตัน นะครับนี่ครับของอาจารย์สงกรานต์นะครับถ้าอาจารย์ได้ดูคลิปผมนี่ครับนกของอาจารย์ นะครับผมจะส่งให้วันเสาร์ นะครับลิวตัน นะครับสายต่อสายแข่งนะครับไม่ควรพลาดตัวนี้ นะครับอ่า ตัวนี้เป็นนกที่โคตรโคตรหมานนะครับเป็นนกงิ้วหลอด นะครับเนี่ยนกงิ้วหลอดนะครับสนับปีก นะครับแตกมดง่าม นะครับสนับปีก ใบผักแว่นนะครับบ้านผมเรียก นะครับคามนี่ลามลงยันขาเลย นะครับเป็นนกหนึ่งกุกเสียงเล็กเสียงหองเสียงหวานนะครับผมเรียกมันเจ้าน้ำหวาน นะครับตัวนี้ออกป่าไม่เคยพลาดนะครับสายต่อสายแข่ง นะครับจะเป็นนกอกล่องนะครับเสริมหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา ห้าพัน บาทนะครับถ้าใครอยากได้ นะครับสายต่อสายแข่ง นี่ครับไม่ควรพลาดนะครับผมแบ่งในราคา ห้าพัน บาทตัวนี้เอาไปเลย นะครับลามยะคามนี้ลามลงยันขายันตูดเลย นะครับเสียงหวานเจี๊ยบ นะครับเป็นนกที่เก๋าเกมแล้วนะครับอายุกงก็สามปีกว่าแล้วตัวนี้ นะครับ สายต่อสายแข่งนะครับเหมาะไปเลยนางนกนิ้วหลอดหายากนี่ครับ สวยมากนกตัวนี้นะครับดูสนับปีกนะครับสวยมาก นะครับ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นนกมงคลปากโนลี นะครับปากโนลีเป็นยังไง นะครับปากโนลีก็ ข้างบนนะครับจะงอเหมือนขอช้าง นะครับจะเป็นนกหนึ่งกุก เสียงกลาง นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา ห้าพัน บาท นะครับตัวนี้ นี่ครับ ปากโนลี นะครับนกมงคลนะครับหายากยิ่งกว่าหลิวตันสามกุกว่าง่ายๆซะนะครับปากโนลี นี่ครับสวยมากเอาลูกอ่ะโชว์หน่อยเร็ว นี่ครับปากโนลี นะครับใครอยากได้ทักมา อันนี้นกเข้าพรรษา นะครับหนึ่งกุก เสียงกลาง นะครับจะเป็นนกปีกหงฟ้านะครับ ปีกชิดปีกไขว้นะครับตัวใหญ่ทรงหัวปี นะครับตัวนี้หนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคาห้าร้อยบาท นะครับถ้าใครอยากได้ทักมา อ่านตรงนี้ลูก อันนี้ลุ้นหลิวตัน นะครับตัวนี้ลุ้นหลิวตันนะครับแต่ดูที่ป่าน่าจะตันตึกแล้วล่ะ นะครับถ้าใครอยากวัดดวงก็ ทักมานะครับไม่ต้องรีบลุก นกจะกลัวกล้องหน่อย นะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักมาตัวนี้สนับปีกสวย นะครับสนับปีก ดำปึ๊ดเลย นะครับตัวนี้ถ้าใครอยากลุ้นก็ห้าร้อยบาทนี่ครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ อ่าไปดูตัวต่อไปกันนะครับ เสียงเพลงก็มาพอดีเลย <laughs> อันนี้ก็ กุกแกมหลิวหลิวแกมกุก นะครับนกเข้าพรรษา นะครับตัวนี้ นี่ครับสวยมากนะครับจะเป็นนกทรงหัวปี นะครับทรงหัวปีตัวใหญ่ นะครับตัวนี้ หลิวแกมกุกกุกแกมหลิวเสียงกลาง นะครับปีกชิดปีกไขว้ นะครับตัวนี้ก็แบ่งราคาห้าร้อยบาท นะครับตัวนี้แบ่งในราคาห้าร้อยบาทนกเข้าพรรษา เพราะนกเข้าพรรษาผมก็จะมีอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด ตัวครับที่เหลืออยู่ตอนนี้ นะครับไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้สองกุกเสียงเล็ก นะครับปีกชิดปีกไขว้นะครับคามนี่เขียวปึดเลย นะครับเสียงหวานเจี๊ยบนะครับตัวนี้ก็ห้าร้อยบาท นะครับปีกชิดปีกไขว้นี่ครับนกเข้าพรรษา ให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้แบ่งในราคาห้าร้อยบาท อันนี้ก็แม่บ้านกำลัง เสริมสวยอยู่ อันนี้ก็หนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับก็ห้าร้อยบาท นะครับเสียงกลาง นะครับนกเข้าพรรษา นะครับ นี่ครับให้ดูกันชัดๆนะครับ อ่าไปดูตัวต่อไปนะครับ มาดูเ เจ้าคารมจัดนะครับตัวนี้ สายคารมไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ โอ้โหตั้งแต่ผมเล่นนกมาก็เห็นตัวนี้นะครับ คารมจัดจ้านนะครับโอ้โหโคตรคารมครับว่าง่ายๆ นะครับก็แบ่งในราคา หนึ่งพัน บาทตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน บาท นะครับโคตรคารมเลย นะครับผมแบ่งในราคา หนึ่งพัน บาท นะครับตัวนี้เจ้าคารมโอ้โหเล่นนกมาโอ้โหคารมครบเครื่องนะครับตัวนี้ นกมันกำลังถ่ายขนนะครับกำลังผัดขนนะครับถ่ายหางถ่ายอะไรอยู่ นะครับโคตรคารมเลยนะครับสายคารมเป็นนก หนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับโคตรคารมตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน บาท นะครับตัวนี้สองกุกนะครับสองกุกเสียงหวานเจี๊ยบเลย ตัวนี้นกเข้าพรรษานะครับห้าร้อยบาท นะครับจะส่วนมากผมจะเน้นนกตัวใหญ่ทรงหัวปี นะครับตัวนี้ก็นกเข้าพรรษานะครับโคตรคารมเลย นะครับ อันนี้จะเป็นนกแดงนะครับนกแดงพานชัย นะครับตัวนี้สองกุก นะครับสองกุกนะครับเสียงหวานเจี๊ยบเลย นะครับตัวนี้ก็ห้าร้อยบาท นะครับตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับ นกเข้าพรรษานะครับส่วนมาก นะครับตัวนี้เจ้าสีนวลนะครับจะเป็นสีควันบุหรี่ นะครับตัวนี้ หนึ่งพัน บาท นะครับหนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับ หนึ่งพัน บาทตัวนี้ นี่ครับเจ้าสีนวล ส่วนมากผมจะเน้นนกทรงหัวปีครับถ้าปีกไม่ชิดไม่ค่อยผมส่วนมากผมจะไม่ค่อยเลี้ยงนะครับ ผมจะคัดนกนะครับพูดตรงๆนะครับถ้าไม่สวยก็จะไม่ค่อยเลี้ยงนะครับส่วนตัวข้างหลัง นะครับหนึ่งกุกเสียงเล็กนะครับบัวแต้มนะครับบัวแต้มนกมงคลบัวแต้ม นะครับเพราะนกมงคลบัวแต้มเป็นนกที่โคตรหมานอยู่แล้วนะครับตามตำนาน นะครับตัวนี้บัวแต้มนะครับเสียงเล็กหนึ่งกุกเสียงเล็ก นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคาห้าร้อยบาทนะครับบัวแต้มนี่ครับ สายต่อสายมงคลบัวแต้ม นะครับอันนี้ก็ไฮไลท์เลย อันนี้ปีกแก้วนะครับปีกขาวเห็นนะครับ ตัวนี้แบ่งในราคา สองพัน บาท นะครับเสียงกลางไปใหญ่นะครับตัวนี้ผมแบ่งในราคา สองพัน บาท นะครับปีกแก้ว นะครับปีกขาว นะครับ สวยมากเลยนะครับปีกแก้วนะครับแบ่งในราคา สองพัน บาทตัวนี้นะครับเสียงกลางไปใหญ่ นี่ครับ เป็นนกที่หายากนะครับปีกแก้ว นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นนกบัวแต้ม นะครับนกบัวแต้ม นะครับสองกุกห้อยนะครับเสียงกลางนะครับเสียงหองกำลังกินอาหารเลย อ่ะโชว์ตัวหน่อยลูกอ่านี่ครับผม ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทครับผมตัวนี้ นะครับคารมดีเลย นะครับบัวแต้มนะครับสองกุกห้อยนะครับ เอ่อเสียงกลาง นะครับจะเป็นนกที่สวยครับ อันนี้เรียกมันเจ้าเล็กนะครับอันนี้เจ้าเล็ก สองกุกเสียงเล็กนะครับสองกุกเต็มเลย อันนี้ไม่เปรียวแล้วนะครับตัวนี้เสียงเล็ก นกเข้าพรรษา นะครับตัวนี้เสียงเล็กนะครับเสียงหองนะครับหวานเจี๊ยบเลยตัวนี้นะครับสองกุก นะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้ผมแบ่งในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้ นะครับอ่าตัวต่อไปเลย นะครับ อันนี้ก็สองกุกนะครับอ่าเดี๋ยวผมหามุมกล้องก่อน มันไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นนกมงคลดาวเรืองนะครับตัวนี้นกมงคลดาวเรืองเลย นะครับบางทีก็เรียกลงกุกนะครับบางทีก็ไม่เรียกนะครับ ปีกนี้ขี่กันเลยนะครับอย่าว่าแต่ชิดเลยปีกนี้พาดกันเลยตัวนี้ นะครับหมึกนี้ดำเข้มนะครับตาโตแข้งใหญ่หมึกดำนะครับมีอ่างหลงนะครับตัวนานๆก็มีอ่างคำสองคำตัวนี้ นะครับมีคู่หนุนนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งในราคา หนึ่งพัน บาท นะครับตัวนี้เป็นนกที่หวงหางนะครับนี่ครับสังเกตนะครับปีกนี่ขี่กันเลย อย่าว่าแต่ชิดนะครับพาดกันเลยตัวนี้ นะครับอันนี้ก็แบ่งในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับสองกุกเสียงหวานเจี๊ยบเลยเสียงหองนี่ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ไฮไลท์อันนี้เรียกมันไอ้ด้วนนะครับโดนไอ้ปูดกัดนิ้วขาดเป็นนิ้วหนึ่ง อันนี้ก็โคตรคารม นะครับเป็นนกหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับคารมจับจ้านเลย นะครับโดนไอ้ปูดกัดนิ้วขาดนะครับตัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะครับตัวนี้นิ้วขาดนะครับโดยปูดกัดนะครับกำลังถ่ายหางนะครับก็แบ่งในราคาห้าร้อยบาทตัวนี้ นะครับ ถ้านกเกิดอุบัติเหตุตอน ตอนโตนะครับหรือว่าไม่เป็นแต่เด็กก็เลี้ยงได้ครับผมไม่ค่อยถือหรอก นี่ครับไปทำนกต่อนี่สุดยอดเลยตัวนี้นะครับห้าร้อยบาทโคตรคารม นะครับตัวนี้โคตรคารมเลย นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ นะครับอาจารย์หลายๆท่านนะครับทั่วประเทศไทยเลย นะครับที่ท่านเ เชื่อใจไว้ใจในตัวผมนะครับที่ได้ซื้อนกแบ่งนกกับผมไป นะครับผมพานชัยหนุ่มนครพนม นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี หรือว่าอาจารย์ทุกท่านนะครับก็ ขอให้ครอบครัวท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยมีเงินทอง ทุกท่าน นะครับ สไตล์ผมก็ใจแลกใจ นะครับถ้าท่านเเชื่อใจผมนะครับท่านก็ทักมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นะครับสไตล์ผมก็ใจแลกใจ นะครับ แล้วก็มีอาจารย์หลายท่านนะครับถามผมว่าเอ๊ะพานชัย นกมันหลบนะครับถ้าเป็นพวกนกหลบหรือ นกมันไม่ร้องนะครับเขาเรียกนกหลบนะครับนกหลบนกดอบนะครับแล้วแต่คนคนเรียก นะครับวิธีการแก้ง่ายๆก็ ถ้ามีตัวเมียนะครับก็ให้มันอยู่กับตัวเมียครับหาเมียให้มัน นะครับหรือว่ามีมีกรงรวมนะครับก็เอาใส่กรงรวมไว้ นะครับทิ้งทิ้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวก็หายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายดอกนกนะครับเดี๋ยวก็ร้อง นะครับท่านก็เอาใส่กรงรวมไว้นะครับหรือให้หาเมียให้มันว่าง่ายๆนะครับนกดอบนกหลบนะครับวิธีง่ายๆบางทีก็โดนเหยี่ยวล้วงบ้างโดนแมวล้วงบ้าง นะครับบางทีใส่กล่องไปก็ไม่ร้องอย่างนี้นะครับก็หาเมียให้มัน นะครับหรือว่า ให้อยู่ในกรงรวมนะครับใส่สายรัดไว้นะครับทิ้งไว้เลย นะครับทิ้งไว้เป็นกี่เดือนกี่ปีก็ได้นะครับเดี๋ยวท่านงัดออกมาคราวนี้โอ้โหร้องบ้าเลย นะครับวิธีการแก้นกดอบนะครับนกดอบนกไม่ร้องนะครับง่ายๆ นะครับหรือว่าก็ พ่นน้ำตากแดดนะครับก็มีหลายวิธี นะครับตอนนี้ก็ผมก็อัดวิดีโอมาก็สิบสองนาทีละ อ่ามาดูตัวเก่งเลยนะครับไฮไลท์เลยตัวเนี้ย อ่าไม่ต้องรีบลุกเนี่ยผมเรียกมันไอ้งิ้วหล่อ นี่ครับสนับปีกใบผักแว่น นะครับมีแตกมดง่ามด้วยดูครับสังเกตชัดๆเลย โอ้โหตั้งแต่เล่นนกมาก็ไม่เคยเห็นนะครับลามคามนี่ลามลงยันขาเลย เขียวปึ๊ดนะครับตัวนี้ สายต่อสายแข่งสายมงคล นะครับหน้าอกก็เป็นอกล่องด้วยนะครับตัวนี้นกมงคลในตัว นะครับไม่ควรพลาดครับตัวนี้ผมแบ่งในราคา ห้าพัน บาท นะครับใครโทรก่อนได้ก่อนนะครับโอนก่อนได้ก่อน นะครับ ก็มีอาจารย์หลายท่านนะครับโอ้โห จองผมไว้วันนั้นวันนี้นะครับ ไม่มีใครซื้อสักคนนะครับพูดตรงๆเลย <laughs> ไอคนที่ซื้อก็โทรมาก็โอนเงินเลยนะครับคนนัดวันนั้นวันนี้ไม่มีใครเอา นะครับผมก็ไม่รอนะครับใครโอนก่อนได้ก่อนสไตล์ผมก็อย่างนั้น นะครับใครโอนเงินมาก่อนผมก็ให้คนนั้นแหละนะครับผมไม่มีการรอนะครับ อ่าโอเคครับผมก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อัดวิดีโอมานานละนะครับสิบสามนาทีละ นะครับก็จัดตามคำขอเลยนะครับอย่างผมเปิดแบ่งนกวันเข้าพรรษา นะครับตามคำขอ เอฟ ซี เลย นะครับโอเคครับผมขอบคุณมาก ครับผม